สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องซันดาฟาร์ม ช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์และ เล่าสู่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ นะครับ เป็นช่องที่เอาประสบการณ์การเลี้ยงสัตว์ การรักษาการดูแลสุขภาพ นะครับ มา เล่าสู่กันฟัง ซึ่งผมเรียกประจำว่าเป็นความรู้ข้างคอกของผมนะฮะ <laughs> เอาความรู้ข้างคอกมาเล่าสู่ให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์มือใหม่ได้รับ ฟังกัน แล้วก็ไปปรับปรุงใช้นะครับ ไม่ต้องก๊อปแบบไปทั้งหมด ก็ก็ได้นะครับ เอาไปปรับปรุงใช้กับสถานการณ์กับภูมิอากาศบ้านท่านนะฮะ ก็ถูก ชื่นชอบหรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์ ที่จะควรจะบอกต่อก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ นั้นให้ด้วยนะครับ เพื่อ ช่องจะได้อยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ตลอดไป ซึ่งเรามีอะไรก็พบเจอ อะไรก็จะเอามาเล่าสู่ ให้พี่น้องฟังนะครับ เพราะผมเองทุกวันนี้ก็ทำโครงการเกี่ยวกับช่วย พี่น้องไม่ให้ ช่วยน้องไม่ให้จมน้ำนะฮะ ก็เป็นชื่อที่ผมตั้งเอามาเท่ๆนะ <laughs> ซึ่งก็เป็นการออกเดินทางออกเดินทางไปแนะนำนะฮะไปแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพสัตว์นะครับ วิธีฉีดยานะวิธีการสนสะพาย วิธีการล้างมดลูก วิธีการตรวจท้อง วิธีการเหนี่ยวนำให้เป็นสัตว์อะไรเงี้ยให้สังเกตนะครับ ก็จะออกเดินทางไปทุกๆจังหวัดทั่วประเทศ ที่พี่น้องเรียกใช้งานนะครับ ก็ วันนี้ผมเองจะเอานำความรู้ข้างคอก มาเล่าสู่ให้พี่น้องฟังเกี่ยวกับเรื่องสังเกตอาการสัตว์ป่วยอย่างไรนะฮะ สังเกตอาการสัตว์เลี้ยงเราป่วยอย่างไรนะครับ เพราะบางเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันพูดไม่ได้ มันบอกเราไม่ได้ว่ามันป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ ความเป็นคนละเอียดอ่อน มันสังเกตสังกานะฮะมันสังเกตดูว่า ร่างกายเขาสุขภาพเขาเป็นอย่าง อวัยวะบางส่วนเขาเป็นอย่างนี้เขาบอกถึงอะไรนะฮะวันนี้จะเอาความรู้ข้ามคอกและประสบการณ์การเลี้ยงสัตว์ที่ยาวนานมาสิบกว่าปี ที่พบเจอมามาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับว่าสัตว์ของท่านเป็นแบบนี้ไหมถ้าเป็นแบบนี้รักษายังไงนะครับและเป็นเพราะอะไรป้องกันยังไงก็จะพยายามเก็บรายละเอียดทั้งหมดมาเล่ากันในคลิปนี้นะครับ จะยาวสักหน่อยก็ต้อง ให้พี่น้อง ทนทนทนดูหน่อยนะครับทนดูหน่อยหรือทนฟังหน่อยครับเพื่อเก็บเอาไปเป็นไปประยุกต์ใช้นะฮะที่มันมีประโยชน์ต่อการเลี้ยงสัตว์แน่นอนนะครับเพราะว่า น้อยคนนะครับ น้อยน้อยสถานที่ที่เขาจะเอาประสบการณ์มาตีแผ่กันนะครับ ก็ บางที่ก็จะอาจจะเจอไม่เหมือนกันนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นก็ฝากให้พี่น้องติดตามชมกันนิดนึงเผื่อจะเอาประโยชน์ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ครับวันนี้ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่า เมื่อท่านไปเจอสัตว์เลี้ยงของท่าน ท่านควรจะสังเกตอะไรนะครับ ให้เริ่มต้นจากดูที่ตานะครับ ตาของสัตว์เลี้ยง ถ้าตาสัตว์เลี้ยงปกติ ตาจะต้องมีแววตาที่สดใสสดชื่นนะครับ กลิ้งกรอกพอสมควรนะครับกลิ้งกรอกพอสมควร การกระพริบตาก็กระพริบเป็นจังหวะนะครับนะก็แสดงว่าร่างกายปกติ แต่ถ้าเกิดท่านไปเห็นว่าตาซึม มีอาการตาซึมตาไม่สดใส นั่นแสดงว่าสัตว์มีอาการป่วยแล้วนะครับ สัตว์มีการป่วยแล้ว นะ ก็อาจจะเป็นไข้ หรืออาจจะ ป่วยด้วยโรคอะไร เดี๋ยวก็ไปประกอบกับตัวอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเราจะพูดให้เป็นเรื่องเรื่องจุดๆไปนะครับ หรือให้สังเกตนะฮะให้เปิดให้เปิดเปลือกตาดูนะครับ เปิดเปลือกตาดู ถ้าตาสัตว์เลี้ยงของท่านอ่าเป็นสีซีดเหลืองไม่มีเส้นเลือด เส้นเลือดจางนะครับเอ่อเส้นเลือด ไม่มีเส้นเลือด เป็นสีซีดเหลืองเลย นั่นแสดงว่าสัตว์เลี้ยงของท่านป่วยแล้วนะครับ ป่วยเป็นโรค เกี่ยวกับ ระบบเลือดของเขาแล้วนะฮะหรือหรือหรือที่ภาษาที่เราเรียกกันอยู่ก็คือพยาธิเม็ดเลือดนั่นนะฮะที่เกิดจากสัตว์ที่แมลงที่กินเลือด ดูดกินเลือดมาดูดกินเลือดสัตว์แล้วก็ทิ้งเชื้อโรคไว้เชื้อโรคก็เข้าไปทำลายเม็ดเลือดแดงนะครับ ก็ทำให้ร่างกายสัตว์เราป่วยนะฮะก็ ให้รักษาให้ให้ ถ้ารักษาไม่เป็นก็ให้ตามหมอสัตวแพทย์ใกล้ๆบ้านมารักษาให้นะครับ แต่ถ้ารักษาเป็นเราก็ไปซื้อยามารักษา ปกติผมก็จะใช้เบลานิลกับออกซี่ แอล เอ นะฮะ รักษาพยาธิเม็ดเลือด แต่การรักษาเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนถ้าเป็นหนักก็ต้องฉีดยาหลายครั้งหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นน้อยก็ ฉีดเพื่อป้องกันหรือเป็นน้อยก็ครั้งเดียวก็หาย แต่ถ้าเป็นเยอะเราก็จำเป็นต้องใช้ถึงสามครั้ง สี่ครั้งนะครับให้เว้นสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งนะครับสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งอาการก็จะกลับมาปกติ อาจจะต้องมีการใช้กับยาบำรุงเลือดควบคู่ด้วยนะครับ นะครับ ก็ให้สังเกตดูนะครับ ถ้าป่วยก็รักษาแต่เนิ่นๆ จะเสียเงินน้อย แล้วก็จะเสียหายน้อยนะครับ การรักษาแต่ต้นมือให้เราเป็นมัน เราเป็นคนหมั่นสังเกตอาการสัตว์เนี่ยฮะ เพราะสัตว์มันพูดไม่ได้เนาะ เราต้องหมั่นสังเกตเองนะครับ ทีนี้พอรู้ว่าเป็นแล้วอย่านิ่งนอนใจนะครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไม่เอานะฮะ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าเป็นก็ปรึกษาแพทย์ใกล้ๆบ้าน หรือเอ่อ ปรึกษาท่านผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ก็ได้นะฮะแล้วก็ทำการรักษาเสีย นะครับลำดับต่อไปให้สังเกตตาอีกนะครับตาถ้าเกิดว่ามีมันเป็นฝ้าเอ่อเป็น อาการ เอ่อ คล้ายๆวุ้นนะครับคล้ายๆวุ้นเส้นๆนะครับวิ่งผ่านตาหรือวิ่งขึ้นจาก ใต้ตาไปหาข้างบนนะฮะบนตา นั่นแสดงว่า สัตว์เลี้ยงของท่านเป็นพยาธิ ขึ้นตาแล้วนะครับพยาธิ เส้นด้ายพวกนี้ขึ้นตานะฮะพยาธิขึ้นตาก็ ใช้ยาถ่ายพยาธิรักษาเหมือนกันใช้เป็นยาถ่ายพยาธิชนิดกินนะฮะให้ใช้สามวันติดต่อ ให้ใช้ตามสามวันติดต่อตามน้ำหนักเลยนะตามคู่มือการใช้ยาเลยหรือจะให้ดีเราก็ใช้ไอวอแม็กเอฟฉีดไปด้วยไหนๆก็จับวัวแล้วนะครับไหนๆก็จับวัวกรอกยาพยาธิแล้วก็ไอวอแม็กเอฟฉีดไปด้วยเลยตามอัตราตามน้ำหนักตัวนะฮะปฏิบัติตามนั้นนะครับ ก็ ก็จะดีมากมากนะฮะถือว่าป้องกันด้วยนะฮะหรือหรือถ้าสังเกตเห็นตาถ้ามีอาการขาวขุ่นนะขาวขุ่นนี่ก็แสดงว่า ถ้าขาวขุ่นจากข้างนอก ก็แสดงว่า เป็น หญ้าที่จิ้มตาหรือโดนเยี่ยวมดแดงหรือแตนต่อยนะฮะก็อย่างนั้นก็ ใช้ยาหยอดตาหลอดละยี่สิบห้าบาทหยอดตาคนนั่นนะครับ ก็ทาทาบ่อยๆก็จะหายไปเองแต่ถ้ามีอาการขุ่นออกมาจากภายในนั่นก็เป็นพยาธิขึ้นตาเหมือนกัน ต้องต้องใช้ยาเหมือนที่ผมกล่าวมาข้างต้นอันนั้นก็พยาธิเข้าในตาแล้วนั้นอันตรายมากแล้วนะครับ ถ้าปล่อยไว้ก็เป็นตาบอดนะครับตาบอด หรืออาการที่มีตาปริ้น ตาปริ้นคือ ตาแดงปริ้นออกมา นั่นคืออาการคันตา อาการคันตาก็เกิดได้หลายจากปัจจัยนะฮะ ถ้าคันตาที่เกิดจาก ขนขนขนของหญ้าขนของหญ้าหรือพวกบุ้งพวกแมลงบุ้งนะฮะที่ขนเข้าตาเนี่ย เขาก็จะคันเขาก็จะถูถูแล้วก็เขาก็จะเอาเอาเท้าหลังอะเขี่ยเขี่ยเขี่ยอะไรแบบนี้นะก็จะเกิดตาอักเสบนี่เราก็ใช้ยาหยอดตาคนได้ หรือที่ผมเคยลงคลิปไว้ว่าใช้ น้ำตาลปี๊บ หรือใช้หัวหอมกับเกลือเม็ดนะก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ได้เหมือนกันรักษาอาการพวกนี้ซึ่งอาการพวกนี้คือหมายความว่าคันตา ตาอักเสบด้วยด้วยวัตถุภายนอกเข้าไปนะฮะแต่มีอีกชนิดหนึ่ง อาการอักเสบอาการปลิ้นของตาแล้วมีน้ำตาไหลตลอด นะนั้นเกิดจากพยาธินะครับให้รักษาพยาธิเหมือนกับอาการที่ข้างต้นที่พูดมาคือคือพยาธิมันลุกลามเยอะมันก็มามาชัยอยู่รอบๆดวงตาก็เกิดอาการอักเสบจากข้างในออกมานะครับอันนี้ก็ให้แยกแยะให้ถูก <coughs> นะครับว่ามันเป็นจากไหนมา คือถ้าเป็นจาก พูดง่ายๆถ้าเป็นจากวัตถุภายนอกที่ว่าจาก ขนของบุ้งขนของ หญ้าเข้าตาเนี่ย น้ำตาจะไม่ไหลนะจะไม่มีน้ำตาไหลแต่ถ้าเกิดจากพยาธิน้ำตาจะไหลอยู่ตลอดนะฮะให้สังเกตเห็นอย่างนั้นนะครับวิธีรักษาวิธีสังเกตก็ คร่าวๆของดวงตาก็จะประมาณนี้ลำดับต่อไปก็สังเกตจมูกนะฮะจมูก คือถ้าจมูกแห้ง ปกติแล้วเนี่ยจมูกของสัตว์เนี่ยจะเยิ้มจะมีน้ำใสๆเคลือบอยู่ตลอดนะครับจะมีตุ่มเหงื่อผุดขึ้นมาตลอดนั่นแหละครับก็เป็นเรื่องของสุขภาพปกติ ปกติถ้า <coughs> วันหนึ่งท่านไปเจอจมูกแห้งนะครับจมูกแห้งเลยเนี่ย หายใจแรงจมูกแห้ง ไม่หายใจแรงจมูกแห้งนะครับ นั่นแหละครับเป็นไข้แล้ว ก็ประกอบกับหูเมื่อกี้นี้ตาเมื่อกี้นี้ นะครับ ก็ หูเย็น ก็พูดไปแล้วนะ เมื่อกี้พูดเรื่องตาหูแล้ว นะเรื่องหูแล้วก็จมูกครับก็ประกอบกันนะครับยืนซึม นะครับ ก็แสดงว่าเป็นไข้แล้วนะครับเป็นไข้แล้วก็ให้ หายารักษาได้เลยนะครับหรือตามสัตวแพทย์ได้เลย คือ จมูกแห้งนี่ไข้ขึ้นแล้วนะฮะก็ใช้ปกติผมก็จะใช้บูตาซิลกับพวก โนวาเพนสเต็ป อ่าเพนยี่สิบทับยี่สิบอะไรพวกนี้นะฮะเพนสเต็ปยี่สิบทับยี่สิบจะเป็นพวกแก้อักเสบชนิดเฉียบพลัน นะครับ ก็ให้สังเกตอย่างนี้นะครับแล้วก็สังเกตขั้นต่อไปเรื่องจมูกถ้ามีขี้มูก ถ้าขี้มูกข้นไหลออกมานะครับเป็นขี้มูกเหลืองๆเป็นแห้งกังติดจมูกเนี่ยถ้าท่านเห็นอย่างนั้นแสดงว่าสัตว์เลี้ยงของท่านเริ่มเป็นโรคปอดแล้วนะฮะ เริ่มเป็นปอดอักเสบแล้วถ้าปล่อยให้เป็นเรื้อรังก็อาจจะเสียชีวิตได้ หมายถึงพยาธิพยาธิอาจจะใช้ปอด แล้วก็ทำให้เป็นปอดอักเสบนะครับ บางตัวก็ไอนะฮะบางตัวก็มีอาการไอด้วยเพราะฉะนั้นก็จะต้องหายารักษาปอดมารักษานะครับส่วนมากก็จะใช้พวกตระกูลเซฟนะครับเซฟฟิออเซฟทีเคียวนาโนเซฟอะไรพวกนี้นะครับผมจะใช้พวกนี้รักษาปอด นะครับจะดีมากนะก็ แต่ถ้าเป็นน้ำมูกใส อ่าถ้าน้ำมูกใสนี่ไม่เป็นปอดนะฮะไม่ใช่ปอดเกี่ยวกับการแพ้อากาศหรือเป็นไข้อย่างอาการที่เคยคุยมามานะฮะอ่าจมูกแห้งแต่น้ำมูกไหล เป็นสีใสๆอ่าอันนั้นอาจจะอันนั้นเป็นไข้ครับอาการเป็นไข้ แต่ถ้า น้ำมูกใส ไหลออกมาไม่ไม่ไม่ฟูมฟายไม่เยอะ ก็ไหลเป็นปกตินิดๆหน่อยๆก็คือเรื่องปกตินะฮะเป็นเรื่องปกติเป็นการแพ้อากาศนิดๆหน่อยแพ้ฝุ่นแพ้อะไรอย่างนี้อ่าไม่ไม่อันตรายนะครับอันนี้คือให้สังเกตดูมดลูกเอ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 น้ำมูกนะครับพูดผิดนะ ก็ เรื่องของจมูกก็คร่าวๆ ก็คิดว่าน่าน่าจะสังเกตกันเท่านี้แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็รักษานะครับ ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นเรื่องปากนะครับ ปากนี้สำคัญนะครับ เวลาเจอก็ให้สังเกตว่า สัตว์กินหญ้า ปกติไหม นะฮะอาหารอาหารการกินปกติไหมถ้าเขากินไม่ไม่ปกติก็ให้สังเกตว่ามีน้ำลายไหลไหมนะฮะมีน้ำลายไหลยืดถ้าน้ำลายไหลเป็นฟองสีขาวๆถ้าเกิดอยู่ปกติเราไปถึงเห็นเขา เคี้ยวเอื้องยับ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 อ่าก็ น้ำลายไหลเป็นสีขาวๆเป็นฟองๆอันนั้นปกติไม่เป็นอะไรนะครับแต่ถ้าท่านเห็นน้ำลายไหลเป็นสายยืดยืดยืดมา อันนั้นแสดงว่าเป็นปากเท้าเปื่อยนะครับหรือโพรงในช่องปากอักเสบเป็นแผลนะครับนะให้พยายามแต่ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นปากเท้าเปื่อยวิธีสังเกตปากเท้าเปื่อยก็คือเปิดปากดูนะฮะเอิดอย่างนี้นะฮะเอิดปิ้นปิ้นปากปิ้นเปลือกเนี่ยนะ แล้วก็ดูดูตามไรฟันนะฮะอันนี้ปากคนนะฮะไม่ใช่ปากวัวปากควาย <laughs> ทำสาธิตให้ดูนะฮะก็ปลิ้นดูนะฮะถ้าริมฝีปากนะครับเนี่ยถ้าริมเนื้อชมพูปกติจะเป็นเนื้อชมพู ถ้าเปิดออกมาแล้วมี เป็นแผลนะฮะอันนั้น เป็นปากเท้าเปื่อยก็วิธีรักษาก็ตามหมอมานะครับมารักษาปากเท้าเปื่อย กันนะครับแล้วก็ วิธีสังเกตปากอีกนะ วิธีสังเกตปากอีก ถ้า ท่าน มีโอกาสได้เปิดปากสัตว์ดูนะครับก็เปิดดูหรือเปลือกริมฝีปากเนี่ยฮะเนี่ยเปลือกริมฝีปากถ้า ถ้ามันซีด นะครับถ้ามันซีดมันเหลืองเหมือนกับตานะครับ ก็คือเป็นพยาธิเม็ดเลือดเรียบร้อยนะครับต้องรีบรักษานะครับถ้าเกิดปล่อยไว้ ไม่มีอะไรดีนะครับเสียเสียกับเสียนะครับ แล้วก็ ให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า มันยืนเคี้ยวเอื้องไหม ปกติสัตว์เลี้ยงสัตว์สี่กระเพาะเนี่ยถ้าเขาหยุดพักมีเวลาพักเมื่อไหร่เขานิ่งเมื่อไหร่เขาจะต้องเคี้ยวเอื้องทันที นะครับเคี้ยวเอื้องก็คือการขยอกอาหารออกมาเคี้ยวใหม่นะครับขยอกหญ้าจากกระเพาะใหญ่เนี่ยเอามา เคี้ยวให้ละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะการกินครั้งแรกเขาจะกินหยาบๆเข้าไปก่อนเพราะว่าสัตว์ป่าเนี่ยสัตว์สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีสัญชาตญาณสัตว์ป่าอยู่แล้วการกินเขาก็จะรีบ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 กินเพื่อระวังภัยนะฮะ รีบรีบกินให้ ให้อิ่มก่อน ไม่งั้นก็เดี๋ยวตัวอื่นมาแย่งบ้างไม่งั้นก็ภัยจากเสือจากสิงสาราสัตว์จะมารบกวนเขาบ้างเขาต้องรีบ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 กินนะครับพอกินเสร็จก็ เวลาพักผ่อนของเขาก็ขย้อนอาหารตรงนั้นนะฮะมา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 ย่อยมาเคี้ยวใหม่เคี้ยวให้ละเอียดใหม่ <laughs> นั่นนะครับก็ถ้า เราไปเห็นเขาไม่เขากัดกรามแข็ง ยืนกัดยืนนิ่งอย่างนั้นก็แสดงว่าป่วยแล้วนะฮะ เราป่วยด้วยโรคอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแสดงว่าป่วยแล้วถ้าสัตว์ไม่ย้ายเอื้อง นะครับหรือ ถ้า ไปเจอสัตว์ยืนกัดกราม กัดกัดกรามกรอดกัดกรอดกัดกรอดนะครับเพราะปกติ ปกติสัตว์จะไม่กัดฟันนะฮะ สัตว์จะไม่โกรธเหมือนคนนะกัดฟันกรอดกัดกรอดอย่างนี้ไม่เป็นนะถ้าทำไม่เป็นแต่ถ้าเขากัดฟันแสดงว่าเขาต้องมีอาการผิดปกติภายในร่างกาย อาอาการผิดปกติภายในกระเพาะลำไส้นะครับถ้าเขากัดฟันนี่แสดงว่าเขาปวดท้องนะครับ อ่าต้องพยากรณ์ก็ต้องปรึกษาหมอนะครับอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะ ถ้ามีเวลาต่อก็จะคุยได้เป็นเรื่อยๆแต่ก็จะพยายามนะครับพยายามจะเอามาถ่ายทอดให้พี่น้อง ให้ทราบทุกๆเรื่องนะครับพยายามจะเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงสัตว์เพราะช่องนี้เราทำขึ้นมาเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นเพื่อนพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โดยตรงนะฮะเพื่อเราจะได้คุยกันมีประสบการณ์อะไรดีๆก็จะมาคุยถ่ายทอดกันอ่าผมเดินทางไปต่างแต่ละภาคของประเทศไทยแต่ละจังหวัดผมไปเจอประสบการณ์อะไรดีๆของคนเลี้ยงสัตว์ผมก็จะถ่ายทอดขออนุญาตถ่ายทอดเอาชีวิตของเขามาถ่ายทอดพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบนะครับ ครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องปากแล้วนะครับ อ่าต่อไปให้สังเกตอะไรอีกนะครับสังเกตหาง นะครับหางสัตว์ ถ้าท่านไปเจอสัตว์เลี้ยงของท่านถ้าสัตว์เลี้ยงยืนตาซึมหูตกน้ำลายยืด <laughs> นะอันนี้ป่วยแน่นอนนะครับ หางก็สำคัญนะครับหางก็ไม่ไกวไม่แกว่งด้วยถ้าสัตว์สังเกตนะครับว่าถ้าหาง นิ่งยืนนิ่งหูตกนั่นก็แสดงว่าป่วยหนักนะครับป่วยหนักแล้ว นะครับต้องรีบจัดการรักษาทันทีนะครับนะ ก็จะเป็นอาการเดียวกับหูตกตานั่นแหละครับปากเปิกที่เล่าให้ฟังฟังมาที่ผ่านมา และแต่ให้สังเกตต่อไปหางให้สังเกตที่ขนหางด้วยนะครับ สังเกตที่ขนหาง ถ้าขนหางร่วงโดยไม่มีสาเหตุ โดยไม่ทราบสาเหตุ ถ้าเป็นอย่างนั้นถือว่า สัตว์ของท่านป่วยเป็นโรคพยาธิเม็ดเลือดแล้วนะครับถ้าหากค่าขนร่วงขนหางร่วงนะครับก็ให้รักษาเหมือนกับ ที่กล่าวมาข้างต้นนั่นแหละครับก็มันก็จะรวมๆกันทั้งร่างกายสัตว์นะฮะ นะครับสังเกตดูนะครับว่าสัตว์เราป่วยเป็นอะไร ลำดับต่อไปก็ให้สังเกตดูขา นะครับขา ถ้าท่านไปเห็น สัตว์เลี้ยงของท่านยืนอยู่ สะบัดขานะครับยืนสะบัดขาสลัดสลัดเงี้ยฮะ สลัดขา สลัดบ่อยๆแสดงว่า สัตว์เลี้ยงของท่านเป็นหนอนนะครับ เป็นหนอนที่แผลแล้วมีแผลที่กลีบ เป็นแผลที่เล็บนะฮะให้รีบรักษานะครับเป็นหนอนคือถ้าปล่อยไว้เสียหายนะครับตายได้นะฮะถ้ายืนสลัดขา สอง เอ่อไม่เอ่อไม่ต้องสองก็ได้ <laughs> ลำดับต่อไปก็ เลียเลียเลียร่องเล็บนานๆนะครับ ยืนแล้วเลียเลียนานๆ แสดงว่า สัตว์เลี้ยงของท่าน เป็นแผลที่เล็บแล้วนะฮะเป็นแผลที่เล็บนะครับถ้าเลียด้วย สลัดขาด้วยก็แสดงว่าเป็นแผลและมีหนอนด้วยนะฮะเป็นแผลและมีหนอนด้วยแต่ถ้าเลียนี่ยังไม่มีหนอนถ้าเลียแล้วไม่สลัดนะฮะ ยังไม่มีหนอน ครับก็ ลำดับต่อไปก็ ถ้ายืนขาแข็ง ยืนขาแข็งเดินขาแข็ง อ่าแสดงว่าสัตว์เลี้ยงของท่าน ป่วยแล้วนะครับป่วยแล้วให้ดูอาการประกอบภูหลังด้วยนะครับเดินหลังแข็งเอี้ยวตัวลำบากเอี้ยวตัวยากเวลาเดินแข็งทื่อทื่อๆนะฮะอ่าอันนี้ก็เรียกว่าเป็นโรคไข้ขาโรคไข้สามวันอะไรเงี้ยก็รักษา ก็มีวิธีรักษาก็ใช้ผมก็จะใช้บูตาซิลกับโนวาเพนอีกเหมือนเดิมนะครับ อาการไข้พวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสัตว์ไม่ไม่ท้อง เป็นสัตว์ท้องเปล่าเป็นสัตว์ตัวผู้ผมก็จะใช้เด็กแซมเวตเด็กซ่าหรือเด็กซอนเอพวกนี้รักษาหายนะไม่มี ไม่มีปัญหา รักษาหายทุกทุกตัวอยู่แล้วนะครับ นะครับวิธีการสังเกตร่างกายสัตว์นะครับก็ มีอีกนะครับให้สังเกตจากขนนะครับขน ปกติขนสัตว์นี้ ถ้าร่างกายแข็งแรงนี้ ถ้ายืนอยู่กลางแดดเรามองเฉียงเฉียงไปนะฮะมองขนานไปเนี่ยจะสะท้อนเงาเหมือนรถวิ่งเหมือนรถสะท้อนเงาแสงอาทิตย์อย่างนั้นนะครับ สัตว์ก็เหมือนกันสัตว์เลี้ยงก็จะเงาสะท้อนเหมือนกันถ้าสีขาวก็จะขาวเป็นเงาถ้าสีแดงก็จะแดงสีดำก็จะดำขลับนะ แต่ถ้าท่านเห็นว่าขนของขนสัตว์ของท่าน สีหมองหมองเศร้าๆขนฟูฟู อ่าดังนั้นแสดงว่าสัตว์เลี้ยงของท่านเป็นพยาธิแล้วนะครับต้องทำการรักษาพยาธิอ่าเมื่อกี้ผมพูดเรื่องพยาธิมาก็แทบทุกอย่างก็ก็เป็นหลักใหญ่ใจความจากพยาธิรวมทั้งเรื่องขนนี้ด้วยนะครับเรื่องขนก็เป็นพยาธิก็ถ่ายพยาธิตาเอ่อเอ่อไอโวแมกเอฟ หรือ ถ้าขนหล่นด้วยขนฟูด้วยไอ้ขนเอ่อขนร่วงด้วย นั่นนะก็ ขนเศร้าด้วยขนร่วงด้วยก็เป็นเม็ดเลือดด้วยนะฮะก็ ให้รักษาพยาธิตามที่บอกมาข้างต้นนั่นนะครับถ้าทำพยาธิแล้วจบหมดทุกอย่างเลยฮะรับรองได้ นะครับ อ่าแล้วให้ดูอีกอย่างหนึ่งผิวหนังถ้าเกิดว่ามีตุมีปุ่ม อ่ามีปุ่มนะฮะ มีโปน เป็นเม็ดเป็นเป็นตุ่มเป็นตุ่มทั่วตัวก็อันนี้ก็เป็นพยาธิผิวหนังนะครับเป็นพยาธิผิวหนัง ให้ รักษาพยาธิเหมือนเดิมนะครับชุดเดิมพยาธิผิวหนังก็เป็นยาไอโวแมกเอฟฉีดยากรอกนี่นะครับ นะครับ แล้วก็ถ้าผิวหนังเป็นขุย ผิวหนังเป็นขุยผิวหนังเป็นวงนะครับผิวหนังเป็น คล้ายๆห่อเลือดนะฮะ อันนี้เป็นไรขี้เลื้อน นะครับเป็นไรขี้เลื้อน ตัวนี้ถ้าดื้อยาจากไอโวแมกเอฟมาแล้ว จะจะรักษายากมากตัวนี้จะต้องใช้ยาลาดหลังยาถ่ายพยาธิเอาไม่อยู่แล้วนะครับแต่ปกติถ้าดื้อจากไอโอแมกปกติฉีดไอโอแมกเอฟอะไรพวกนี้ก็จะตายเห็บเหาอะไรพวกนี้ตายหมดอยู่แล้วแต่ถ้ามันดื้อยาปุ๊บ พอดื้อยาไอโอแมกเอฟเพราะเราใช้ยาไม่ตรงโดสบ้างใช้ยาไม่สม่ำเสมอบ้างปล่อยปละละเลยอะไรเงี้ยฮะก็ พอดื้อยาไอโวแมกเอฟมาแล้วจะกลายเป็นไรขี้เรื้อนจนนี้พัฒนาพอพัฒนาแล้วเขาจะมีฤทธิ์มากขึ้นทำให้สัตว์ป่วยเป็นขี้เรื้อนนะครับ พอเป็นอย่างนี้แล้วจะต้องใช้ยาลาดหลังซึ่งราคาแพงมากไซเด็กตินนะเป็นยาลาดหลังแพงมากขวดละพันกว่าบาทเกือบสองพันนะฮะ รวมส่งด้วยก็สองพันเลยนะยาตัวนี้ ใช้รักษาหายครับใช้ตัวนี้รักษาหาย นะครับแต่ถ้า ถ้าไม่หายก็จะมียาควบคุมอีกตัวหนึ่งแต่ตัวนี้ต้องโทรคุยกันเป็นการส่วนตัว อ่าบอกไม่ได้เพราะว่าไปรักษาผิดๆถูกๆเกิดเสียชีวิตมาแล้วมันเสียหายนะครับเสียหายเพราะเป็นยาอันตรายมากเป็นยาควบคุม อ่ จะต้องมีเป็นผู้ชำนาญการบอก หรือคือโทรมาหาโทรมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำให้โดยละเอียด นะครับ วิธีการสังเกตหนังนะครับการสังเกตหนัง ก็จะมีอะไรอีกทีนี้ ก็ น่าว่าจะละเอียดแล้วนะสังเกตทางร่างกายแล้ว หนังก็เป็นพยาธิแล้ว ครับก็ถ้ายังขาดเหลืออะไรที่ผมยังขาดตกบกพร่องไปเนี่ยให้พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาและอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรอยากจะให้เอาเอาอะไรมาเล่าสู่กันฟังในช่องซันดาฟาร์มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เล่าสู่ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ฟังเนี่ยครับ อ่ายินดีครับยินดีก็คอมเมนต์กันมาเลย ยัง เรื่อง สังเกต เรื่องอื่นก็คงไม่มีแล้วนะฮะเรื่องสังเกตก็ อาจจะ ผมไม่ได้เลคเชอร์พอดีวันนี้เดินทางด้วยไม่เลคเชอร์ก็หัวข้อก็อาจจะ ขาดตกบกพร่องนะฮะถ้าถ้ามีอะไรพี่น้องจะให้เสริมเมนคอมเมนต์มาเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเสริมให้ ในคลิปต่อๆไปเพราะว่าเราต้องการเล่าเอาประสบการณ์แล้วก็การแก้ไข มาเล่าสู่พี่น้องฟังอยู่แล้วนะฮะ สำหรับรายละเอียดการรักษาเนี่ยถ้าพี่น้องไม่เข้าใจ ให้โทรคุยกันนะฮะให้โทรคุยกับผมได้ได้เพราะว่าอยากจะให้เป็นการโทรคุยมากกว่านะฮะ หรือหรือทาง inbox ก็ได้ครับทาง inbox ถ้ามันไม่มากเกินไปก็คุยทาง inbox ซันดายาสัตว์ก็ได้ นะฮะ ทางเพจนะครับ inbox มาในเพจซันดายาสัตว์ ถ้ามีเวลาว่างปุ๊บก็จะตอบให้ทันทีก็ส่วนมากก็จะว่างตลอดตอบตลอดอยู่แล้วนะฮะก็ นะวันนี้ก็คิดว่า ถ้าไม่ละเอียดก็คง ตกค้างอยู่นิดหน่อยให้พี่น้องคอมเมนต์มานะครับว่าต้องการจะให้พูดเรื่องอะไรจะให้ อธิบายเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อๆไปให้สำหรับคลิปนี้ก็เห็นว่าเป็นการสมควรแก่เวลายังไงก็ฝากช่องซันดาฟาร์มไว้ในอ้อมใจของพี่น้องด้วยนะครับถ้าอยากจะให้ช่องนี้อยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ